ย งาม วัดพระแก้ว อันนี้ท้าวเวสสุวรรณ สวย
ท้าวเวสสุวรรณมีแหวนด้วยเหรอใส่แหวนใส่แหวนใส่นี่อ๋อนี่เขาบอกให้เขาเอง
อืม เหรอ บ่ให้เขาก็ไปเดินข้างรอบๆก็ได้ งามอ่ะ มีแต่ฝรั่งเนาะ
ฝรั่งกำลังเขาจีนกันอะไรบ้านเฮาแล้วบ่ค่อยมี
มา
Pues ahí veo una en camiseta, hay un montón de tías.
Check it out. Money.
อื้อหือ สวยมาก
最初はエメラルド仏像。
งามคัก
Maar ik voel aan de onderkant het randje van die wil zo, hier, daar voel ik gewoon zo.
อ๋อเขาจะบ่ให้ไปต่อแล้ว อุ้ยนี่งามดิ มีภาพจำลอง มีภาพจำลองของ มีจำลองวัดเขมรนำแคมโบเดีย อืม โอ้ย สวยอ่ะ มีจำลองของวัดเขมรนำเลย
ฮะ
เนี่ยจำลอง
ต้นอะไรนะ
ปราสาทหินไงของวัดเขมรแม่นบ่ตำรวจแล้วบ่
ว่านั่นแหละ